แนวที่เขาแนวมันต้องรับน้ำหนักใช่แล้วเราวางหน้าร้านข้างเขา หาอยู่
ตัวนี้มันออกงบมาแล้วใช่ไหม
ใช่
คือ
นี่จะแจ้งเดี๋ยวถามไปถามหมวดดีกว่าข้อมูลพวกนี้สำคัญประมาณ ได้ครับเคยสำรวจไปทีแล้วเขา
คือ คือตอนนี้มันมันยากอะครับเพราะว่าถ้าถ้า แล้วเขาสร้าง
ก็เพราะมันก็ต้องอยู่หลังแนวเสาไฟ
แต่ว่าตามกฎหมายมันไม่รู้มันรู้หลังแนวเสาไฟไม่ได้ เสาไฟต้องย้าย หลังแนวนั้นบ้านเขาสามารถที่จะ
จริงๆเขาถ้าเขาเข้าที่ที่เขาก็ต้อง
มันนับแนวไหนครับเสาไฟฟ้าต้นต้นในหรือว่าต้นนอก
หลังเสาไฟ ไอ้เนี่ย ไปประมาณ
ออกเป็นระยะ
ใช่
ระยะตามทาง
เกือบนะเกือบสองเมตรที่เขาตั้งอยู่ต้องต้องต้องวัดวัดดูก่อน
สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนศรีมหาโพธิ์นะครับก็ มา สังเกตการณ์นะครับปัญหาการจราจรในช่วงเช้านะครับร่วมกับ ทางแขวงทางหลวงนะครับแล้วก็โรงเรียนศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็ทางพี่แจ้นะครับ เช้านี้นะฮะ ฝนก็ยังไม่ได้ตกลงมานะครับ
แต่น่าจะมีเรื่องไม่ได้ง่ายเท่าไหร่สำหรับสะพานลอย ครับเพราะว่าแนวฝั่งนั้นมัน มันสร้างยากมันติดมันติดบ้าน
แล้วถ้าเป็นประตูนู้นล่ะคะ
แล้วเขาไม่ คือตอนนี้อยากคุยกับทางคุณครูด้วยทางโรงเรียนด้วย ครับเพราะว่าถ้าถ้าเราขยับไป แล้วหาที่จอดรถใหม่ แนวเนี้ยน่าจะแฝงเขาเคยขอมาแล้ว แต่ไม่มีคนอนุญาต ปัญหา เพราะว่าเหมือนเวลามันมันตั้งความกว้างของมันนะครับ น่าจะประมาณ
ก็
หน้าร้านน่าจะหกเมตรใช่ไหมครับตามสเปค
มีบรรยากาศตอนเช้านะครับก็
อะไรนะ หกเมตรใช่ไหมครับความความกว้าง
กำลัง อยู่ในช่วงการจราจรที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับในตอนเช้า
หกเมตรนะ บันได
ดีนะครับเช้านี้เนี่ยฝนไม่ตกนะฮะไม่งั้นจะ
ถ้าทางลอด
ลำบากกันไปใหญ่นะครับ ก็น้องๆนักเรียนนะครับที่มาถึงโรงเรียนเนี่ยบางบางคนเนี่ยมาถึงตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอ ในการข้ามถนนเนาะพร้อมกัน นะครับเนื่องจากความปลอดภัยนะครับทางจราจร
ตรงนี้เวลาเวลาเขาข้ามอะครับจังหวะบางผมเห็นจังหวะเด็กบางคนนะเขารีบเข้าเข้ามาก่อนใช่ไหมครับเขาจะไม่รอโบกเขารีบเข้ามา แล้ววิ่งข้าม เมื่อกี้รถเบรก แต่แต่ว่ามันก็จะมีหลายอย่าง แล้วโรงเรียนเขาบอกว่าถ้าขยับไปทางฝั่งนู้น เดี๋ยวลืมทักทายคน สวัสดีครับลืมทักทายนะครับพอดีมาดู เอ่อเขาเรียกว่ามีคำร้องเนาะร้องเรียน โอ้ยเด็กเด็กรถรถล้มนะครับ เมื่อกี้มีเซเซ แต่ไม่เป็นไรมากนะครับ ก็คือมีคำร้องเขาเรียกว่ามีคำร้อง เอ่อเรื่องของการสร้างสะพานลอยเนาะก็เลยมาดูในพื้นที่นะครับตอนนี้เมื่อกี้มีน้องๆกำลังจอดรถถึงโรงเรียนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ครับ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุจอดรถจอดรถแล้วล้มนะครับ เดี๋ยวเราดูจังหวะน้องๆข้ามถนนกันแล้วเดี๋ยวให้แอดมินตอบนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เมื่อกี้นะครับก็ เป็นช่วงเลี้ยวนะครับเข้ามา ก็มีอุบัติเหตุนะครับ
อย่างตอนนี้เองนะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะ ตอนนั้นโรงเรียนเขาเคยเขาเคย
ก็ทุกท่านที่ร้องเรียนเข้ามานะครับถ้าเกิดร้องเรียนเข้าตามฟอร์มที่เราวางลิงก์ไว้นะครับก็ไม่ต้องห่วงว่า
แล้วแล้วเขาแล้วเขา แต่เขาเขาขยับมา
ข้อร้องเรียนเนี่ยจะถูกปัดตกไปนะครับเพราะว่าเรา
ตอนนี้จะมี
ทำเป็นข้อมูลและเป็น grouping นะครับแล้วก็ จะนำไปแก้ปัญหานะครับ ดูจังหวะการข้ามถนนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศ ในช่วงที่ข้ามถนนนะครับก็ต้องรอข้ามพร้อมกันหลายๆคนนะครับ นี่ก็ สองสามล็อตแล้วนะครับที่ข้ามมายังไม่หมดนะครับก็ยังมีทยอยมาเรื่อยๆจากฝั่งตรงข้ามนะครับ
สวัสดีอันนี้อันนี้หัวหน้าแขวงการทางศรีมหาโพธิ์คุณรัตภูมิ
ครับ
ผมแนะนำให้
สวัสดีครับ
มีคนดูหลายร้อยอยู่
ครับ
ก็ จะบอกว่าเมื่อกี้คุยกันว่าข้างล่างเนี่ยมันติดข้อจำกัดอะไร
ครับ
คือก็จะมีแนวคิดว่าหนึ่งสะพานลอยข้ามแต่ในระยะตั้งสะพานลอยเราจะเห็นแนวเสาไฟฟ้านะครับมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วก็มันจะต้องเบียดเข้าไปในพื้นที่บ้านบ้านคนบ้านเรือนเนาะแล้วก็เขาก็ตั้งสิ่งปลูกสร้างไปแล้วถาวรหลังแนวเสาไฟฟ้าระยะระยะตั้งแนวกว้างเท่าไหร่ที่ไม่ใช่แนวยาว
ครับผมคือปัญหาคือพอตั้งสะพานลอยจะไปบังทางเขาออกของของบ้านแต่ละหลังเลย
ประมาณ ครับ
ซึ่งทุกบ้านเขาเข้าออกบ้านไม่ได้เขาก็ไม่ยอม
ครับ
นะครับสะพานลอยเลยต้องตัดออกไป
ครับ
นะครับมีระบบอันดับที่สองคือระบบเรื่องอำนวยความปลอดภัยกรณีที่ไฟสัญญาณระบบอัตโนมัติ
ครับกด
นะใช่ก็คือกดแล้วข้ามแต่มันติดปัญหาเรื่องตรงพื้นที่เกาะกลางถนน
กดคนข้าม ครับ
นะครับมันต้องที่พักรถยังไม่พอตรงนี้ต้องมาออกแบบปรับปรุงใหม่กันทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดจะใช้ระบบนี้เข้ามานะครับ
อันนี้ระบบที่สองมีช้อยระบบที่สามเมื่อกี้เห็นคุณรัตภูมิพูด
ครับผม อ่า ก็ก็คืออ่า
คือลงดินใต้ดิน
ก็ก็คืออุโมงค์ใต้ดินนะครับแต่ว่าใต้ดินเนื่องจากเราจะติดปัญหาโดยรวมตรงเรื่องน้ำ
ครับ
นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งคลองกระทะ
ครับ
ซอยที่สามคือเป็นอุโมงค์ใต้ดินคงจะไม่ได้
ใช่
นะครับ
ครับ
ก็แนวทางที่สี่ที่จะนั่งมองก็คือเป็นการขยับอาจจะขยับแนวทางม้าลาย
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะจัดระเบียบตรงนี้ใหม่นิดนึงตามสภาพของถนนยังคงอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ก็จะบอกว่าในมุมนี้ทางหัวหน้าหมวดแขวงก็คือคุณรัตภูมิอ่ะพยายามทำหา solution เนาะสี่วิธีการเลยโรงเรียนก็อยากได้นักเรียนก็อยากได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาหาการบริหารจัดการที่ ที่มาลงตัวจะบอกยังไงคือแขวงเขาขยับทำอยู่นะแต่ว่าโครงการขอมาแล้วแล้วมันมันถูกปัดตกไปเพราะว่าอย่างที่บอกครับสะพานลอยมันจะขึ้นมันขึ้นหน้าบ้านคนหน้าหน้าร้านค้าแล้วพื้นที่มันขึ้นอย่างความกว้างอย่างเงี้ยความยาวนะครับบันไดเดินขึ้นอ่ะหกเมตรแล้วก็กว้างลึกเข้าไปอีกนะครับก็หลายเมตรอยู่ก็คือยังกำลังหาวิธีการอยู่แต่ว่าถ้าจะเป็นจุดอื่นนะตรงนี้มันก็ยังมองไม่เห็นเพราะมันเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ไปหมดแล้วนะครับก็ก็ยังไงนะก็เดี๋ยวลองหาทางออกกันดูในระหว่างนี้ก่อนก็ไม่อยากนิ่งนอนใจแล้วก็แขวงเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ก็คุยกันแล้วก็ผมเองก็เข้ามาดูใหม่ก็ ก็พยายามช่วยครับพยายามช่วย ครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ก็ยังไงตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับพอดีผมไม่อยากอยากมาดูคือผมมันจะสไตล์เหมือนน่าจะเหมือนแขวงนะ
ครับ ครับ
คือลงไปดูเลยไปยืนดูแล้วก็ไปสังเกตเอ๊ะ
ครับ ครับแก้สุดๆเลยครับผม
มันเป็นอย่างนี้จริงใช่ แต่ว่าถ้าเราไม่ลงไปอ่ะมันผมผมเองก็ได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยว
ครับ
ผมให้น้องๆไปดูแล้วก็จะมารายงานเราใช่
ได้ครับ
แต่ตอนนี้น่าจะ ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ เพราะตอนนี้ผมยังเห็นผมอยากเรียนใจผมอยากเรียนครับ
ก็ยัง โอเค
นักเรียนนะครับที่รอข้ามถนนอยู่นะครับก็ ข้ามไปสองสามครั้งแล้วนะครับคนก็ยังไม่หมดแล้วก็การจราจรก็ยัง
ทำอะไรนัก
ติดขัดอยู่นะครับ
อะไรเงี้ย อ่า งานแต่อะไรประมาณ
อ๋อตรงนี้ แต่แต่ตรงนี้ฟุตบาทพอ
ใช่ใช่ อ่าถ้าช่วยกันขอได้ ได้เพราะว่าเขตทางหลวงมันจะสุดตรงแนวกำแพงพอดี
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม การขอฟุตบาทได้เหมือนที่คุณไปสอนตามตรงกลางแล้วก็ฝั่งชุมชนทางเท้าหน้าโรง โรงพยาบาล
น้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
อ่าตรงนี้จะท่วมท่วมตรงบริเวณแอ่งตรงช่วงกลางๆตรงป้ายสีแดงๆตรงนี้มันเป็นทางเท้าอยู่
สวัสดีนะครับ ปัญหาเรื่องของ
ได้ได้
การจราจรนะครับในพื้นที่
เนี่ยโอเค
ของเขตสองนะครับก็เราก็ได้ทำ
พอพอ
ข้อมูลเนี่ยรวบรวมนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสามศูนย์เจ็ด
อ่าครับผม เพราะถนนที่เพิ่งขยายมาได้ประมาณสองปีเศษ
ศูนย์เจ็ดเก้านะฮะ
นะครับ
หรือจะเป็นทางนาดีเนี่ยก็
เพราะเดิมตรงนี้มันเป็นแค่ถนนแค่ประมาณแค่อ่า
เราเนี่ยได้มีการรวบรวมข้อมูลในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้คุยกับทาง
ครึ่งเมตร ตรงนี้ลงมาตอนนี้มันก็เลยกลาย
เจ้าที่นะครับแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ
สวัสดีครับ
ก็
ก็คุยได้ครับ
ร่วมกัน หาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับเราก็จะทำหน้าที่ในการประสานงานในการตรวจสอบนะครับกับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับในเรื่องเรื่องดังกล่าวนะฮะ ครับผมก็มีการ คุยกันในเรื่องของสะพานลอยนะครับที่จะข้าม ข้ามมาให้นักเรียนเนี่ยได้ หรือประชาชนที่ข้ามไปข้ามมานะครับได้ไม่มีอันตรายเนาะ ก็จะมีเรื่องของสะพานลอยเข้ามานะครับในวันนี้ จริงๆทางแขวงทางหลวงเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเคยมีเรื่องของสะพานลอยมาแล้วนะครับแต่ว่างบเนี่ยตีตกไปเพราะว่า ปัญหาของการฝั่งตรงข้ามนะครับอาจจะเป็นเขตของเอกชนนะครับก็ ต้องดูนะครับว่าตรงไหนเนี่ย สะดวกนะครับในการที่จะสะพานลอยขึ้นนะครับ
ก็คุยกับทางหัวหน้าดีมาบ้าง มันมี solution อยู่สามสามทางเลือก สะพานลอยตอนนี้ถ้าติดกรอบนี้จริงๆต้องเร่งเร่งเร่งปรับปรุงกรอบก็คือ solution ที่สองก็คือเป็นไฟกด แต่ไฟกดก็จะติดเรื่องขนาดถนนแล้วก็ผิวการจราจรช่วงเกาะกลาง อันที่สามเนี่ยก็คือขุดแต่ขุดเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นพื้นน้ำเนาะมันเป็นน้ำท่วมแล้วมันจะ เพราะว่า พื้นใต้พื้นมันมีน้ำสามสามทางเนี้ยครับที่กำลังแบบพยายามหาเนาะแล้วก็เผื่อเผื่อมีโอกาสได้คุยกับทางท่านผอนะครับผมก็อยากจะนัดคุย
เดี๋ยวสักพักท่านเข้ามาครับ
ได้แต่ว่าน่าจะเป็นหลังจากวันนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ เข้าไปทำงานก็คือควรควรมาดูหน้างานจริง
ครับครับ
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ
ประหยัดสุด
ขยับจุดเพราะว่าตอนนี้ที่ที่มองสะพานลอยเออที่มองทางม้าลายเนี่ยคือ
ตรงตรง
ดีไซน์ออกมาดีไซน์มันผิด
เป็นไงเราเป็นไงครับ
อ่าแต่ตรงเขา
เขาคิด
เอา
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่า
เข้าได้
รถจะตอนนี้เข้ามี
เข้าได้
ถ้าเราเราลงไปขอเขาอ่ะ
ปัญหา
ต้องต้องคุยต้องลองคุยกันนอกรอบ
แต่ที่ทั้งหมดเนี่ยป้าเขาเป็นคนบริจาค
ครับถ้าถ้าสมมติเจ้าของเขาอุทิศให้หรือว่าให้เด็กได้ข้ามตรงนี้จริงๆอ่ะ มันก็จะทำได้
รถรถตรงนี้ประจำเลยมีทุกเดือน
แต่แต่ระยะทางที่เนี่ยครับเวลามันขึ้นแล้วมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นตอหม้อใหญ่เพราะว่ามันมีตอหม้อกลางเท่าที่ทราบ
ครับ
แล้วก็อ่าตอหม้อจะกว้างระยะความกว้างตรงนี้มันจะหกเมตรกว่า
ตรงนี้ถ้าเต็มตรงนี้น่าจะได้
ถ้าเต็มพวกนี้ได้
คือตรงนี้ปิดเลยเพราะว่ามันชนกันบ่อยไง
แต่เพียง ครับ
ไม่ว่าเด็กนักเรียนหรือคนสัญจรไปมา
ก็จะเป็น
ขยับออกตอน
ทางคุณครูนะครับที่มา ร่วมสังเกตการณ์กับเรานะครับแล้วก็เป็นคุณครูที่คอย
ใช่ครับเขาเขาเขาบริจาค
อำนวยความสะดวกนะครับให้กับนักเรียนของโรงเรียนศรีมหาโพธิ์นะครับในการ
แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้เรียนครับ
ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับในการข้ามถนนนะครับตรง
ไอ้ ฟุตบาทกับ
เดี๋ยวขอเบอร์
ผมเป็นหัวหน้าการงานรักษาความปลอดภัยจราจรที่
เดี๋ยวผมผมจะขอให้ทีมงานขอเบอร์
ผมยัง
ได้
ก็
จด
ครับได้
เผื่อติดต่อแล้วก็ลองคุยกันเพราะว่าตัวเรื่องทางง่าย
ไม่ได้อยู่
ครับ
เรื่องที่เรื่องทาง
ที่สถานที่ที่ตั้งได้
มันมันมีข้อจำกัดแต่ว่าถ้าทำ
เราติดไลฟ์สัญญาณ ว่า
ก็ไม่ต้องรอแล้วก็ข้ามได้ตลอดเวลา
ครับ
เพราะผมดูคิวเด็กที่รอเพื่อที่จะข้ามเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบสิบห้านาทีต่อรอบ
ใช่ครับแล้วยิ่งถ้ามีตลาดนัดก็ ทีนี้ทีนี้
ร่วมกัน
ร่วมกันได้ทีนี้อยากขอท่านอันหนึ่งก็คือ ที่นั่ง
รอรถ
ใช่ครับแล้วว่ามันจะไม่มีไม่มีหลังคา
ครับ
ให้เด็กนั่งรอข้อที่หนึ่งก็ฝนตกเด็กเปียกหมดทุกคน ไม่ว่าประชาชนหรือนักเรียน จะเปียกตรงนี้หมด
มันมันไม่มีฟุตบาทด้วย
ใช่ครับไม่มีฟุตบาทแล้ว
ครับ
ได้ครับ
ก็ หลังคารอรถครับ
ครับ
เด็กเปียกทุกวันถ้าฝนตกนี่เสร็จหมดเลย
ครับ
อ่าได้เดี๋ยวแก้ให้
คือเด็กกลับบ้านเปียกปอนหมดแล้วนี้ก็เคยเคยเคย เคยลงโพสต์อยู่ว่าอยากได้ให้เด็กแต่ไม่รู้จะขอใครไง
อาจจะอาจจะเรื่องนี้อาจจะใช้แผนทำแผนแล้วก็ใช้ระยะเวลา
ครับผม
ซึ่งก็ไม่เร่งรัดเกินไปแต่ว่าก็ไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องปรึกษากับทางแผนคือผมมันไม่สามารถที่จะทำได้นะแต่ผมมันจะช่วยผลักดันได้
ครับผม ครับครับ
เพราะว่าเวลาเราไปผลักดันทางแขวงก็ทำงาน
เราฝากท่านด้วยเพราะว่า เราอยากได้มานานแล้ว
อ่าศาลา ที่ก่อนอาคาร
แล้วรอรถเพราะว่าถ้าตอนเย็นท่านมาดูอ่ะท่านจะเห็นเด็ก
ครับผม เด็กครับเด็ก
เด็กเป็นสี่ร้อยห้าร้อยคนนะครับแต่ตรงนี้ตอนนี้ขยาย
ครับ
เด็กพันห้าแล้วเยอะแล้ว
อ่าผมบอกอาจารย์นิดนึงสะพานลอยอ่ะมันไม่ได้ตกแค่ฝั่งนี้ มันมีปัญหาฝั่งนี้ต่อ
มันจะมีปัญหาตรงนี้ด้วย
ฝั่งนี้ต่อเลยเพราะว่าที่โรงเรียนเราตกแค่ตรงนี้
ครับ
เป็นปัญหาด้านนี้ต่อ ดังนั้นเดี๋ยวลองลองลอง
ทั้งขึ้นและลงอาหารที่
ต้องต้องต้องเชิญเจ้าของที่มาคุยกัน
ได้
ครับ
ว่าอุทิศให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
แล้วก็ทางออกตลาดอาจจะขยับออกไปหน่อยนึงแต่ว่ามันทำให้คนมาใช้บริการมากขึ้น
แล้วมันใกล้แยกด้วยครับ
ตรงนี้มันมันไฟแดงกดหยุดอะยากว่าเพราะว่ารถมันมาไวตรง
ใช่เพราะรถมันจะพุ่งมาคือใส่มาเต็มที่
ข้อร้องเรียนต่างๆนะครับที่
แล้วอันตรายกับคนโดดดูแลด้วย
ร้องเรียนเข้ามานะครับก็เราบันทึกไว้อยู่ในระบบแล้วนะครับ
ไฟแดงกดอ่ะทำได้แต่มันต้องที่ทางเปิดกลาง
ครับผม
อ่าเพราะว่าเขาไม่ได้ไฟแดงมันจะไม่ได้เดินอย่างเดียวครับมันเดินไปต้องไปยืนตรงเกาะกลางแล้วไปต่อแต่เกาะกลางเนี่ยมันต้องเป็นเกาะ
ก็ทำการ ปิ้งนะครับปัญหาใหญ่ไปเล็กหรือว่าปัญหาบางปัญหาเนี่ยมัน แก้ปัญหาเดียวแล้วอาจจะ แก้ปัญหาอื่นตามมาเราก็จะทำเป็นระบบแบบนี้นะครับเพื่อที่จะประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ง่ายนะครับ
เพราะยืนอย่างนี้มันอันตราย เอาเด็ก เอาไปเป็นเกาะโอเค
ก็
ได้ถ้านั้น
อดใจรออีกสักหน่อยนึงนะครับเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่เป็นการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบ
เราต้องเข้าใจเข้าใจเราเพราะเขามาเขาก็ต้องการไปแล้ว
และระเบียบมากที่สุดนะครับ
มาจอดอยู่ไม่ก็บ่น
ก็ยังไงผมก็ขอบคุณทางทางแขวงเดี๋ยวผมได้แยกแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยติดต่อ
ได้ครับเบอร์โทรที่ท่านโทรหาผม
เราไปไหนน่ะ
ได้ได้เบอร์ที่ท่านโทรหาผมครับ
แล้วอันนั้นผู้ช่วย
อ๋ออ๋อ
ให้ติดต่อ
ได้โอเค
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ พี่เก็บขอเบอร์
ท่านไหนโทรหาผมนะครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อน้องแบงค์
อ่าน้องแบงค์นะครับ ลงท้ายด้วยสี่เก้าเจ็ดนะครับ
โอ้เอาเบอร์นี้ใช่ไหมเมมใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่าขอเบอร์อาจารย์ครับอาจารย์ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องขอบคุณ
ครับ
ทางทางหัวหน้านะครับรัตภูมิแขวงการทางศรีมหาโพธิ์เนาะ
หมวดหมวดหมวดทาง
หมวดหมวดหมวดศรีมหาโพธิ์
หมวดทาง ครับ
ก็ยังมีหลายเรื่องที่เราจะต้องคุยกันคือก็ช่วยกันให้เสร็จเป็นงานไปครับหลังจากนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับผมก็คิดว่าอะไรที่มันดีก็เป็นประโยชน์ด้วยกันครับทั้งนักเรียนทั้งชุมชน
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็ขอบคุณเดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ